สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับ ค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สิงห์บลูเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน เจ้าถิ่นนับตั้งแต่ได้โทมัสทูเคิลเข้ามาคุมทัพยังไม่แพ้ใคร 10 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ ล่าสุดบุกไปชนะลิเวอร์พูล 1-0 ตอนนี้รั้งอันดับ 4 ของตาราง คืนนี้แนวรุกคาดว่าจะใช้เมสันเมาท์ ไคฮาแวร์ตซ์และติโมแวร์เนอร์ ส่วนผู้มาเยือนของคาร์โล อันเชล็อตติกลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าชัยชนะ 3 นัดรวดแบบคลีนชีทล่าสุดบุกไปเฉือนเวสต์บรอมวิช 1-0 ขึ้นมาอยู่อันดับ 5 ของตาราง คืนนี้แนวรุกยังฝากความหวังไว้กับริชาร์ลิซอนและโดมินิกคัลเวิร์ตเลวิน ดูแล้วคู่นี้น่าจะสู้กันสนุกสูสีเพราะฟอร์มกำลังดีทั้งคู่ แต่ผมยังมองว่าเชลซียังมีทีเด็ดทีขาดมากกว่า และน่าจะบดเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้อย่างแน่นอน ผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.